สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว หญิงหน่อยแจ้งจับดร.อานนท์ปมฉีดวัคซีน บี้เร่งรัดคดีแรมโบ้หญิงหน่อยแจ้งจับดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์หมิ่นประมาทปมฉีดวัคซีนซิโนแวค ฟิล์มรัฐภูมิฉะถ้าว่างมากควรหาเวลาศึกษาข้อมูลก่อนพูด อย่าด้อยค่าภูมิความรู้ตัวเอง ระวังสถาบันเสียชื่อ ยันทวงถามวัคซีน mRNA เหตุห่วงใยคนไทยที่ไม่มีทางเลือกในการเข้าถึงวัคซีนที่สน.บางเขน นายรัฐภูมิโตคงทรัพย์ รองโฆษกพรรคไทยสร้างไทย พร้อมด้วยทนายประภัสเย็นสุข ทนายความผู้รับมอบอำนาจ จากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย เข้าพบพนักงานสอบสวนสน.บางเขน เพื่อแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสน.บางเขน ให้ดำเนินคดีกับผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ซึ่งเป็นเฟซบุ๊กของดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิชญ์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า ที่ได้โพสต์ภาพคุณหญิงสุดารัตน์และเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน ระบุชื่ออ้างว่าเป็นของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พร้อมแคปชั่นที่รุนแรงและบิดเบือนว่า สันดานนักการเมืองชอบโกหก ย้อนแย้งจริงๆนะครับ อย่าไปเชื่ออะไรมันมากเกินไปหน่อย สตรอเบอรี่อร่อยไหมหน่อยเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2565 โดยข้อความดังกล่าวมีเนื้อหา มีถ้อยคำอยู่หลายถ้อยคำที่หมิ่นประมาทคุณหญิงสุดารัตน์โดยตรง และเพื่อเป็นการรักษาและปกป้องสิทธิของคุณหญิงสุดารัตน์จึงได้มอบหมายให้ทีมทนายความเข้าแจ้งความในวันนี้ เพื่อดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เป่าประกาศ ตามประมวลกฎหมายอาญานายรัฐภูมิได้กล่าวตอบโต้ดร.อานนท์ที่โพสต์ข้อความพาดพิงคุณหญิงสุดารัตน์เกี่ยวกับการเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนแวคซึ่งทำให้คุณหญิงสุดารัตน์ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียด้วยว่าคุณหญิงสุดารัตน์ไม่รู้จักดร.อานนท์ว่าเป็นใครแต่มีคนให้ข้อมูลว่าเป็นอาจารย์อยู่ที่นิด้าซึ่งนายรัฐภูมิเห็นว่าคนเป็นครูบาอาจารย์ควรจะมีภูมิความรู้จริงและที่สำคัญควรมีจริยธรรมที่พอจะเป็นเยี่ยงอย่างของลูกศิษย์ได้บ้างควรทำตัวไม่ให้สถาบันเสื่อมเสียไปกับความไม่มีภูมิของตัวเองนายรัฐภูมิยืนยันว่าที่ผ่านมาคุณหญิงสุดารัตน์ได้เปิดเผยกับทุกสื่อที่สัมภาษณ์ว่าเป็นผู้ฉีดซิโนแวค2เข็มเพราะรัฐบาลไม่มีวัคซีนอะไรให้เลือกคุณหญิงสุดารัตน์ก็เหมือนประชาชนทั่วไปที่ไม่มีทางเลือกรัฐบาลมีวัคซีนอะไรก็ต้องฉีดโดยเฉพาะคุณหญิงสุดารัตน์ต้องลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านทุกวันจึงอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง นายรัฐภูมิยืนยันว่าสิ่งที่คุณหญิงสุดารัตน์ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนเรียกร้องสิทธิแทนประชาชนคนไทยซึ่งคนไทยควรได้เลือกวัคซีนที่หลากหลายรวมทั้ง mRNA เช่นเดียวกับประเทศอื่นเพื่อให้เหมาะสมเงื่อนไขสุขภาพของแต่ละคนและที่สำคัญที่สุดเมื่อเกิดการระบาดของเชื้อเดลต้าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่จะป้องกันหรือลดความรุนแรงของอาการผู้ป่วยผู้ติดเชื้อได้คือวัคซีน mRNA ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีงานวิจัยพิมพ์ออกไปทั่วโลกแต่ในช่วงเวลาดังกล่าวรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่ยอมจัดซื้อวัคซีน mRNA ยังคงต้องซื้อวัคซีนซิโนแวคต่อไปคุณหญิงสุดารัตน์จึงออกมาทวงถามให้กับประชาชน นายรัฐภูมิกล่าวว่าการที่คุณหญิงสุดารัตน์ออกมาถามให้ประชาชนทำหน้าที่เป็นปากเสียงแทนประชาชนที่ไม่มีทางเลือกเพราะรัฐบาลยัดเยียดวัคซีนเชื้อตายที่ไม่สามารถต่อต้านกับเดลต้าได้ดังนั้นหากนายอานนท์ว่างจากการสอนมากก็ควรไปศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนจะออกมาพูดทั้งนี้ตนเองพร้อมทนายความซึ่งได้รับมอบหมายจากคุณหญิงสุดารัตน์จึงเดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีกับดร.อานนท์ที่แสดงความเห็นและเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลจนทำให้เกิดความเสียหายโดยคุณหญิงสุดารัตน์จะขอใช้สิทธิดำเนินการฟ้องคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเพื่อปกป้องตนเองต่อไปนอกจากนี้ทนายความยังได้นำพยานหลักฐานเพิ่มเติมการให้สัมภาษณ์ของนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้ที่ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ณ กองปราบปราม ซึ่งการสัมภาษณ์ดังกล่าวของนายเสกสกลเป็นการหมิ่นประมาทคุณหญิงสุดารัตน์และได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายเสกสกลในข้อหาหมิ่นประมาทไว้ในก่อนหน้าวันนี้ทางทนายความจึงมาติดตามความคืบหน้าและขอให้เร่งรัดดำเนินคดีด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากฐานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ